โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมในการวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซานภาคหนึ่งนั่นเองนะครับหรือว่าเกม SoulLand Magic นะครับเป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมเหมือนเซิร์ฟก่อนเลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็คำถามนี้มีเพื่อนๆถามเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะนะครับว่าตัวของกิจกรรมปี่ปี่ตงเนี่ยนะครับตรงนี้นะ ตัวของค่าอุทิศเนี่ยมันคืออะไรค่าอุทิศแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ยเราทำอะไรมันถึงได้ค่าอุทิศสังเกตค่าอุทิศของผมเนี่ยศูนย์ใช่ไหม เออแล้วทำไมค่าอุทิศของคนอื่นเนี่ยมันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะครับเนาะตัวค่าอุทิศตัวนี้เนี่ยนะครับนะมันจะเป็นการเล่นแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับเนาะสังเกตว่าครั้งแรกเนี่ยค่าอุทิศจะประมาณ สามหมื่น อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับรอบที่สองเนี่ยเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งถ้าทั้งเซิร์ฟเนี่ยมีค่าอุทิศเนี่ยเกิน สองแสน เนี่ยเราจะได้ใบกาชาเนี่ยสีทองทั้งหมดเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่าอุทิศตรงนี้นะครับได้มาจากการลงด่าน dungeon แข่งกันนะครับก็คือตรงนี้ ใครยิ่งไปด่านไกลนะครับนะมันจะนับแต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสังเกตว่าพวกที่เป็น top เซิร์ฟเนี่ยเขาไปด่านประมาณสิบสองไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูดิว่าเขาแข่งด่านกันเนี่ย ด่านไหนอ่าที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่หนึ่งเนี่ยด่าน สิบเอ็ดขีดสิบหก เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ค่าอุทิศเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการผ่านด่านนั่นเองนะครับนะประมาณนี้แล้วกันเผื่อใครแบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะก็ว่าบางคนก็อาจจะเป็นมือใหม่ขนาดผมเนี่ยยังลืมเลยใช่ไหมครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าถ้ายิ่งแข่งกันไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับนะเราก็จะได้ตาตัวนี้อ่าตาเช็คเนี่ยสามารถเอาไปแลกตัวของตาเทพได้นะครับนะไปที่ร้านค้าตาเช็คนะครับร้านค้าเช็คสังเกตครับถ้าเราเก็บ สองพัน อ่าตัวของตาเช็คเนี่ยเราสามารถแลกตาเทวดาเนี่ยนะครับหรือว่าตาเทพได้นั่นเองนะเอาไปอัพตัวละครขึ้นร่างเทพนั่นเองนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าเฮ้ยรออ่าตัวแบบว่าไหนอยู่เนี่ยก็มาทำกิจกรรมนี้แล้วก็ดันค่าพลังเนี่ยให้มันสูงๆนะครับดันดันด่านนะพูดผิดนะดันด่านไปให้ได้ไกลๆเนี่ยก็จะได้ค่าอุทิศเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วมันเป็นการแข่งกันในเซิร์ฟเวอร์นะไม่ได้ข้ามเซิร์ฟเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ